นิยายเสียงผู้แปลยามค่ำคืน นิยายที่ทางเรานำมาแปลได้ฟังเองทุกตอนเลยเกิดการล่าช้า ถ้ามีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วย บทที่ 127 โลกเบื้องหน้าของหลินหยูสั่นไหว ก่อนที่เขาจะเข้าสู่ความฝันอันสมบูรณ์แบบ นั่นคือช่วงเวลาหลังจากการปราบโอทอซึซึกิ ภัยเงาจากฟากฟ้าได้ถูกขจัดไปแล้ว และหลินหยูก็ได้รับอิสรภาพที่เขาปรารถนา หมู่บ้านนินจาใหญ่ๆยังคงดำรงอยู่และอิสรภาพที่หลินหยูต้องการนั้นไม่ใช่การเป็นราชา แต่สงครามไม่ใช่ทีมหลักของโลกนินจาอีกต่อไป เพราะเมื่อเผชิญหน้ากับพลังของอุจิวะ ทาเคชิสงครามก็เปรียบเสมือนการทำลายตัวเอง และผู้คนที่เคยเกลียดชังและรังเกียจอุจิวะ ทาเคชิก็เข้าใจในที่สุดว่าทุกสิ่งที่เขาทำนั้นก็เพื่อให้ได้พลังที่เพียงพอจะหยุดยั้งเทพเจ้าที่พวกเขาไม่มีทางต่อกรได้เลย หากไม่มีหลินอยู่นินจาและมนุษย์คงสูญสิ้นไปนานแล้ว ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาคือวีรบุรุษผู้กอบกู้โลกนินจาใบนี้ ใครจะกล้าตำหนิเขา หลินอยู่ได้ถ่ายทอดตำแหน่งอันคาเงะให้แก่ลูกของเขา เขามีลูกสองคน คนโตเป็นพี่สาวชื่อว่าอุจิวะยุกิมีผมสีม่วงและมีไฟเสน่ห์อยู่ที่หางตา คนน้องเป็นผู้ชายชื่อว่าอุจิวะคาเอเดะมีผมสีน้ำตาลและมีลายเส้นสีม่วงสองเส้นอยู่บนแก้ม คนที่สืบทอดตำแหน่งอันคาเงะคือคาเอเดะน้องชายของเขา ส่วนยูกิเป็นเหมือนเสื้อคลุมบุฟไฟอันแสนอบอุ่นของพ่อเธอได้รับความรักและเอ็นดูจากคนรอบข้างมาตั้งแต่เด็ก พ่อแม่ป้าและทุกคน แต่สิ่งที่ทำให้หลินหยูหงุดหงิดเล็กน้อยก็คือ เสื้อคลุมบุฟไฟตัวน้อยของเขานั้นโตขึ้นแล้วสุดท้ายก็ยังถูกหนุ่มคนหนึ่งพาตัวไปอยู่ดี หนุ่มคนนั้นมีผมบลอนด์สั้นรอยยิ้มสดใสและพูดจาแปลกประหลาด ใช่แล้วก็ไอ้หมอนั่นนั่นแหละ หลินหยูพออนุญาตให้ได้อยู่ หลังจากที่คาเอเดะได้เป็นอันคาเงะ เขาก็แต่งงานกับโฮคาเงะแห่งโคโนฮะ ซึ่งเป็นหญิงสาวจากตระกูลอุจิวะในยุคฟื้นฟูตระกูล เธอมีเนตรวงแหวน ผนึกจิ้งจอกขาวและพละกำลังมหาศาล คู่สามีภรรยามินาโตะที่ตอนนี้อายุ 60 กว่า มักใช้คาถาเทพสายฟ้าเหลืองมาเยือนหมู่บ้านมืดเป็นประจำ จิไรยะกับซึนาเดะแต่งงานกันไปแล้ว และมีหลานเต็มไปหมดโอโรจิมารุที่ยังโสดก็ยังคงเดินบนเส้นทางวิทยาศาสตร์ บางครั้งก็ไปร่วมงานรวมตัวของซันนินบ้าง เล่ากันว่าที่สวนหลังตำหนักปีกสวรรค์ในหมู่บ้านมืด มีต้นไม้เทพเจ้าอยู่ต้นหนึ่งเป็นของรางวัลที่อุจิวะทาเคชิได้มาจากดาวแม่ของโอทอซึกิ เขาใช้พลังหยินหยางในการดัดแปลงต้นไม้เทพเจ้านี้ ไม่ให้มันดูดกลืนพลังจากผืนโลกอีกต่อไป แต่ให้มันดูดพลังจากจักรวาลอันไพศาลแทน เพื่ออำนวยประโยชน์ให้ประชาชน มีข่าวลือว่าต้นไม้นี้คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์หากเข้าใกล้จะสามารถได้รับพลังจักระ หากอาศัยอยู่ใกล้ต้นไม้นี้เป็นเวลานาน จะสามารถต้านทานโรคภัยและมีอายุยืนยาว ด้วยเหตุนี้หมู่บ้านมืดจึงมีชื่อเสียงเรื่องอายุยืน หมู่บ้านนินจาอื่นพากันอิจฉาและมีความคิดจะย้ายหมู่บ้าน แต่เรื่องนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าท่านคังเงะของเราจะพอใจหรือไม่ หลินหยูกำลังรอให้ต้นไม้นี้ออกดอกออกผล แล้วว่าจะให้คนที่เขารักได้กินผลจักระ เพื่อจะได้มีชีวิตอมตะเหมือนเขา แล้วทำไมหลินหยูถึงไม่กินล่ะก็เพราะหลังจากที่เขาไปยังดาวแม่ของโอทอซึซึกิ เขาเคยกินผลไม้ทำนองนี้ไปแล้วและถึงขั้นอาเจียนออกมา เขาไม่จำเป็นต้องกินอีกแล้วเพราะเขาเคยปราบเทพเจ้าสูงสุด หัวหน้าตระกูลโอซึซึกิ ชีวิตของเขาในตอนนี้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกฎแห่งธรรมชาติ เหมือนกับการหมุนของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดวงดาวเป็นนิรันดร์ เขากับผู้คนที่อยู่ภายใต้การปกป้องของเขาจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป อย่างอิสระและไร้พันธนาการ ช่างเป็นโลกที่งดงามและอิสระเหลือเกิน หลินหยูรู้สึกพึงพอใจอย่างมากกับโลกใบนี้ เขาได้รับทุกสิ่งที่ปรารถนาและไม่มีสิ่งใดให้เสียใจมันควรจะดำเนินต่อไปแบบนี้ ไม่ มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ หลินหยูหยุดเดินกระทันหัน เป็นอะไรไปเหรอหยู เป็นอะไรไปเหรอโอบิโตะคุง เป็นอะไรไปเหรอพี่เขย พ่อเป็นอะไรไปเหรอ ท่านคาเงะเป็นอะไรไป ทุกคนต่างมองเขาด้วยสายตาสงสัย หลินหยูมองใบหน้าที่คุ้นเคยและเปี่ยมด้วยความรักเหล่านั้น ก่อนจะกำหมัดแน่นไม่ ทุกอย่างมันสวยงามเกินไป มันสวยเหมือนปราสาทลอยฟ้า มันไม่ใช่ความจริง ฟิลแสงสีทองพุ่งเข้ามาตรงหน้าเป็นอาจารย์ของเขานามิคาเซมินาโตะเขายื่นมือมาหาหลินหยูอย่างเมตตา โอบิโตะนี่ไม่ใช่อิสระที่เจ้าใฝ่ฝันเหรอ พัว หลินหยูปัดมือของนามิคาเซมินาโตะออกพร้อมถอยหลังไปให้พ้น พวกเจ้าทั้งหมดเป็นของปลอม อยู่เจ้าไม่เชื่อในความรู้สึกของพวกเราตลอดหลายปีงั้นหรือ โอบิโตะเจ้าคือคนที่ชุบชีวิตข้าขึ้นมา เจ้าลืมแล้วเหรอ พี่เขยเจ้าคือคนที่ช่วยข้ากลับมาเจ้าลืมแล้วเหรอ พ่อไม่ต้องการพวกเราแล้วเหรอ ท่านคาเงะประชาชนในหมู่บ้านมืดต้องการให้ท่านปกป้องนะ สายตาอันเจ็บปวดของทุกคนช่างสมจริงจนทำให้ใจของหลินอยู่เจ็บปวด มันสมจริงจนหัวใจของเขาเริ่มสั่นไหวอีกครั้ง แต่เขากัดลิ้นตัวเองไม่ยอมให้ตัวเองหลงไหลไปกับความงดงามนี้ ทุกคนค่อยๆเข้าไปหาเขายื่นมือออกมาเพื่อโอบกอดหลินหยู หลินหยูหลับตาลงก่อนที่ความชัดเจนจะค่อยๆปรากฏขึ้นในใจ ใช่แล้ว พวกเจ้าคือความฝันที่ข้าอยากทำให้เป็นจริงด้วยชีวิตของตัวเอง ที่นี่ข้าได้ทุกอย่างที่ข้าปรารถนาแม้จะรู้ว่ามันไม่ใช่ของจริงข้าก็ยังไม่อยากจากไป แต่ความฝันที่แท้จริงต้องเป็นสิ่งที่ข้าทำให้เป็นจริงได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่สิ่งที่ต้นไม้เน่าหรือดอกไม้ปลอมๆสร้างให้ข้า ผ่างอ หลินหยูลืมตาขึ้นมาอย่างรุนแรงแววตาไร้ซึ่งความลังเลอีกต่อไป ลูกไฟขนาดใหญ่ตกลงมาจากฟากฟ้าก่อให้เกิดการระเบิดอันรุนแรง เปลวไฟลุกโชนขึ้นสู่ท้องฟ้าหมู่บ้านมืดทั้งหมู่บ้านกลายเป็นทะเลเพลิง ผู้คนและนินจากรีดร้องอย่างเจ็บปวด ฉากตรงหน้าเปรียบเสมือนนรกบนดิน เปลวไฟแผดเผาผู้คนตรงหน้าใบหน้าของพวกเขาบิดเบี้ยวท่ามกลางเปลวเพลิง ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความแค้น สุดท้ายเปลวไฟก็เผาผลาญหลินอยู่ความเจ็บปวดแผ่ซ่านไปทั่วทุกเซลล์ในร่างกาย นี่คือการดิ้นรนครั้งสุดท้ายของโลกแห่งความฝันนี้ มันต้องการใช้ฉากน่าสลดที่สมจริงเช่นนี้ และความเจ็บปวดที่ยากจะลืมเลือน มาหวั่นไหวจิตใจของหลินอยู่อีกครั้ง ให้เขาเริ่มลังเลและสงสัยในการตัดสินใจของตัวเอง แต่หัวใจของหลินอยู่ไม่สั่นไหวอีกต่อไป เขาเผชิญหน้ากับความตายอย่างสงบ นี่คือการเกิดใหม่ ก่อนที่ร่างของเขาจะกลายเป็นเถ้าถ่านโดยสมบูรณ์ หลินอยู่ก็เข้าใจอะไรบางอย่างมากขึ้น จากนั้นทุกอย่างก็กลับคืนสู่ความเงียบ ป่าชิกัตสึผ้าพันแผลบนลำต้นไม้เริ่มร่วงหล่น มิโตะมองดูเด็กหนุ่มที่ยังไม่ฟื้นขึ้นมา สีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด จริงด้วย เจ้าคงทำไม่ไหว ซูม ทันใดนั้นมิโตะสังเกตเห็นพลังธรรมชาติในโลกนี้ เริ่มไหลรวมเข้าหาเขา แครกผ้าพันแผลบนลำต้นไม้หยุดลงราวกับไม่เต็มใจจะถอยไป วูบ แสงสีฟ้าที่เคยหายไปจากร่างของเด็กหนุ่มกลับมาส่องสว่างอีกครั้ง และยิ่งสว่างขึ้นเรื่อยๆ ริมฝีปากของมิโตะที่มีสีแดงเข้มค่อยๆ ยกยิ้มขึ้นมาอย่างจริงใจช่างเป็นเด็กที่มหัศจรรย์เสียจริง
ครับกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ